ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่เกม Justice Rivals 3 นะครับผม อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนว roleplay นะครับผม ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็น roleplay หรือเปล่านะครับผม ก็เกมนี้นี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับผม เป็นฝั่งโจรแล้วก็ฝั่งตำรวจนะครับผม ก็มีเล่นทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับผม ก็ด้านบนนะครับผมเป็นsingle player นะครับผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็น multiplayer นะครับผมเอาไว้เล่นกับหลายหลายคนนะโอเคเดี๋ยววันนี้นี่ผมจะ พาไปเล่น ในโหมดหลายคนก็แล้วกันนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวรอโหลดเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็คือหน้าต่างของเซิร์ฟนะครับผมซึ่งเราสามารถกดจอยเข้าไปเล่นในเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับผมก็มีอยู่หลายเซิร์ฟนะมีทั้งEU US แล้วก็ AS นะครับผม AS นี่น่าจะเป็นเอเชียนะครับผม แต่ว่าคนเล่น ค่อนข้างน้อยนะครับผม เอเชีย 2 นี่มีอยู่ 12 คนนะครับผม เอเชีย 3 อยู่ 14 คนนะครับผม ผมจะไปเล่นเซิร์ฟที่คนเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับผม EU 3 ก็แล้วกันนะครับผม ก็กดจอยได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับผม เป็นฝั่งโจรแล้วก็ฝั่งตำรวจนะครับผม แต่ว่าโจรนี่คือตอนเริ่มไปเนี่ยเราจะยังไม่เป็นโจรนะ รู้สึกว่าโจรเนี่ยฝั่งของโจรนี่น่าจะเต็มนะครับผม ไม่สามารถจอยได้นะผม รู้สึกว่าคลิปนี้นี่น่าจะได้เล่นเป็นตำรวจนะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอเล่นเป็นตำรวจก็แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้านี่เดี๋ยวผมจะไปเล่นเป็นโจรให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็พอเลือกตำรวจมาแล้วเนี่ยเราก็เลือก character นะครับผม เอาหน่วยสวาทก็แล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่สิ เราต้องเรียกว่ามาอยู่ในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ คือเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผม ไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับผม ก็มีทั้งเดิน มีทั้งวิ่งนะครับผม วิ่งนี่ต้องกดค้างนะ กระโดดนะครับผม ย่อง อันนี้เป็นผู้เล่นจริงๆนะครับผม ให้ถือปืนด้วยว่ะ ถือปืนนี่อยู่ด้านบนขวานะครับผม ก็จะสามารถเลือกปืนได้นะครับผม แต่ว่าตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่มีปืนเยอะขนาดนี้นะ ท่านผู้ชมจะต้องซื้อเอานะครับผม แต่ว่าปืนฟรีก็มีนะ เนี่ยมีปืนฟรีให้ท่านผู้ชม3กระบอกนะครับผม มีลูกซองปืนพกแล้วก็อันนี้นี่ อันแรกนี่เป็นปืนไฟฟ้านะครับผม ยิงแล้วจะทำให้โจรช็อตนะครับผม ส่วนที่เหลือก็ต้องซื้อเอานะครับผม โอเคเขาจะไปไหนเนี่ย กดดูที่แผนที่ได้นะผม ด้านซ้ายบนนะ อันนี้จะเป็นแผนที่เมืองนะครับผม นี่ครับผม ท่านผู้ชมเห็นจุดแดงๆไหมจุดแดงๆอันเนี้ย อันนี้คือโจรนะครับผม จุดแดงๆอันนี้คือโจร ส่วนจุดฟ้าเนี่ยจะเป็นตำรวจนะครับผม แล้วมันจะมีจุดขาวอีกนะ จุดขาวเนี่ยจะเป็นคนธรรมดานะครับผม ที่ยังไม่ได้เป็นโจรนะครับ โอเคเดี๋ยวเอารถไปลาดตระเวนในเมืองก่อนแล้วกันนะผมว่า มีใครทำผิดอะไรหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าน่าจะมีนะผมเพราะว่าเห็นโจรอยู่ นี่ผมมีโจรอยู่ด้านบนนะ ด้านล่าง2คนเลย ก็สำหรับการขับรถของเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะ <laughs> เซ็งนิดหน่อยนะครับผม คือชนอะไรนิดหน่อยนี่คือแม่งดิฟเลยนะครับผม อันนั้นน่าจะเป็นโจรนะครับผม โอเคไล่ตามโจรก่อนครับ เอ้ยนี่โอ้ ดูดิ แค่ชนนิดเดียวเอง โอเค เอ้ยมัน อยู่2คนครับผมขอเปลี่ยนปืนก่อน ไม่เอาสไน นี่ครับ P90 จะหนีไปไหนฮะ เอ้ยมันเสียหลักแล้ว คือเราไม่สามารถยิงปืนบนรถได้นะครับผม ไม่ไปไหน เยี่ยมไปเลยครับยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนเลยโอ้แย่ว่ะ โอเคมันวิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ยมีคนปล้นคาสิโนครับผม โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน แล้วผมก็ยิงไม่โดนเลยโอ้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวไปยิง ไอ้พวกที่ปล้นคาสิโนก่อนครับผม โอเคเข้าไปครับผม โอ้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี่มันเล็งรอเลยครับผม เดี๋ยวต้องรอตำรวจคนอื่นด้วยนะ โอเคเรามีพวกแล้วหน่วยสวัสดิ์เหมือนกันครับผมเข้าไปก่อนเลย อยู่ไหนวะ นี่ผมไป โอ้ย มันดักยิงครับผม โอ้ยโคตรเยอะ ยิงแทบไม่โดนเลยครับผม เอ้ยมันฆ่าตำรวจไปหลายรายแล้ว ไอ้นี่ตาย อุ้ยหืม ก็ยิงค่อนข้างยากนะผมสำหรับเกมนี้ แล้วก็ใส่แม็กโคตรนานเลย อู้จะตาย อ้าหนีก่อน <laughs> อุ้ยตายได้อุ้ย หนีกันครับผม เฮ้ยพวกนี้แม่งเถื่อนเฮ้ยนั่นไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้ตายครับผม สู้ไม่ได้ครับ โอเคนัวเนีย
<laughs>
เยี่ยมไปเลย <laughs> เยี่ยมไปเลยยิงไม่โดน เดี๋ยวรอตำรวจคนอื่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โดนแน่โดนแน่มาลุย เรียบร้อยครับตายหนึ่งคน ได้ตังค์มา1,000 <laughs> กว่าจะฆ่าได้ ไอ้นี่ยิงเพื่อนเราตายไปหลายตัวเรียบร้อย ก็ถ้าเรา assist เนี่ยถ้าเราช่วยฆ่าเนี่ยเราจะได้400นะผม ได้400นะผมแบบโคตรน้อยเลยแต่ถ้าเราฆ่าได้เราจะได้ 1,000 นะครับ โอเคมันน่าจะอยู่ในห้อง safe ไหม โอ้นี่ไงเยอะเลย เดี๋ยวยิงค่อนข้างยากนะผม แล้วเปลี่ยนแม็กก็โคตรนานอ่ะ นี่ฆ่าได้ครับผมได้มาอีก 1,000 สวยตายหมดยังเอ้ยเหมือนจะมีรอดไปคนหนึ่งนะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ไหนวะ น่าจะออกไปข้างนอกแล้วนะครับผม นี่ตายไปอีกหนึ่งศพ โอเคเหมือนจะหนีไปแล้วนะครับผม ตามไม่ทันครับมันน่าจะขี่รถไปนะ คือถ้าโจรขี่รถได้นี่คือแบบจบเลยนะ เราต้องไล่ตามอย่างเดียวนะผมก็อย่างที่บอกนะมัน ยิงปืนบนรถไม่ได้นะครับผม อันนี้คือข้อเสียของเกมนี้เลยนะครับ ต้องรอแบบให้มันเสียจังหวะรอให้มัน รอให้โจรเนี่ยขี่รถแบบเสียจังหวะนะผมเราค่อยลงไปยิง โอเคครับตอนนี้มีคนปล้นร้านนาฬิกานะครับผมเราต้องรีบไปที่เกิดเหตุ เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมันรถสปอร์ตนี่หว่าโอ้ย รถที่แรงที่สุดในเกม แถมเป็นโจรด้วยอ๋อ เอามันให้ได้ แล้วมันจะมาชนกูทำไมเนี่ย ตามโอ้ <laughs> คือชนนิดเดียวไปเลยนะครับผม โอเคยังปล้นอยู่ไหมไม่มีแล้ว หนีไปหมดแล้วนะครับผม โอเคอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ เฮ้ยนี่โจรอีกหนึ่งคน โอ้ยิงไม่โดนครับผม คือต้องรอให้รถเนี่ยจอดนิ่งๆนะครับผมเราถึงจะลงรถได้ <laughs> ยิงไม่ทันจริงๆครับผมคือยิงค่อนข้างยากนะครับผมสำหรับเกมนี้ เอ้ยเนี่ย snipe มันใช้ snipe ครับผม <laughs> ยิงไม่โดนเลยเอ้ย อ๋อไอ้นี่ยิงตำรวจยิงตำรวจเหรอ เอ้ยเดี๋ยวไอ้คนนั้นหายไปไหนอะ เรียบร้อยเอ้ยมันหายไปคนนึงอะ หรือว่าตายแล้ววะ โอเคน่าจะตายแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้มีคนปล้น คนปล้นร้านเพชรนะครับผม เดี๋ยวขอไปด้วยขอไปด้วยเอ้ยโอ้ย เพื่อนไม่เชี่ยจริงๆ หนีมันหนีอยู่ไหนวะ อ่ะ อ้าว <laughs> ยืนนิ่งก็ตายสิ โอเค โอ้โจรแม่งหนีหมดแล้ว โอเคครับผมก็สำหรับ คนในเซิร์ฟนี้นี่เหมือนเขาจะไม่ค่อยสนใจการปล้นสักเท่าไหร่นะ เหมือนเขาจะยิงตำรวจซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผม โอเคมีปล้นที่ไหนเนี่ยอยู่แถวธนาคารหนึ่งคน เก็บปืนหน่อย โอเคอยู่ตรงนี้นี่เอง3 คนว่ะ มีโจร1 คน คนธรรมดา2 คนครับ เฮ้ย จุกอ่ะ จุกเป็นนะเว้ย โอ้โหเชี่ย3 ตัว โอ้ย3 ตัว3 ตัว เอื้อ โอ้แม่งโคตรเยอะเลย แม่งโคตรเยอะเลย เฟี้ยวออกมา เฟี้ยว <laughs> อ้าวขึ้นมาแบบนี้เฮ้ยเพื่อนยิง ยิงมันเอาเลยเนี่ยเซิร์ฟปิง ยิงมันยิงมัน เออ เอาให้ตาย <laughs> เอาให้ตาย ง้อตอนนี้ครับผมเราได้รถที่แรงที่สุดในเซิร์ฟมาแล้วโอ้ เรียกได้เฟี้ยวสุดๆไปเลยนะผมสีแดงแรง3 เท่า <laughs> ก็อันนี้นี่ไอ้รถคันนี้นี่ผมไม่รู้นะผมว่าเขาเอามาจากไหนกันนะ ซึ่งผมไม่เคยหาเจอเลย เท่าที่เคยขับนี่คือไม่กี่ครั้งเองนะแบบไปขโมยรถคนอื่นมาขับ โอเครู้สึกว่าน้ำมันที่นี่ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเรา ไปเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับผม อ๋อ ค่อนข้างเท่นะผมสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราอาจจะ <laughs> ขับรถคันนี้นะผมในการจับโจรไม่สิ มันจับไม่ได้นะผมนอกจากวิสามันนะครับผม โคตรโหดเลย โอเคปล้นปั๊มน้ำมันอยู่ด้านล่างนะผมโจรเหลือกี่คนเนี่ย เหลือคนเดียว <laughs> ไม่2 คน โอเคครับผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> เอ้ยยิงไม่โดน โอ้โหปุ่มยิงโคตรเล็กเลย โอ้โห ทำไมกดยิงไม่ได้วะ ผมไม่อยากเข้าไปใกล้นะเพราะเดี๋ยวขี่รถเข้าไปใกล้เลยเดี๋ยวเขาขโมยรถผม เฮ้ยมันจะหนีวะ โอเคตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมเหลือหนึ่งคน เดี๋ยวเราขับรถไล่ล่า ขึ้นรถไว้ก่อน <laughs> ขึ้นรถไว้ก่อนเดี๋ยวมึงขโมยรถกู ถอยมาห่างๆตายยัง เฮ้ยมันอึดจังวะ ยิงกันไม่โดนเลยวะ อย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถขึ้นรถมึงตายนะ อย่ายุ่งรถกู เรียบร้อยครับตาย <laughs> ตาย ไอ้นี่จุกเก่งนะผมคนนี้ ชนแม่งเลย <laughs> โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับใครอยากโหลดมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นเป็นโจรนะเดี๋ยว ถ้าไม่แน่เดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนมาเล่นอีกคนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ ว่ามันจะมาเล่นกับผมหรือเปล่านะโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย อู้ชน